มัน snipe เรา มัน snipe เรา กูไม่เล่นหรอกตรงนั้นน่ะ อยู่ไปกูก็ตายสิ เนี่ยมันล็อกอีกแล้วว้าวบัตเตอร์อีกคนนึงบัตเตอร์ บัตเตอร์อีกคนนึง บัตเตอร์อยู่ตรงนู้น เฮ้ย ข้างหลังมึงบัตเตอร์ oh my gosh ไอเชี่ยอะไรวะเนี่ย อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย โอ้โหยไอฉันก็หาไม่เจอซะด้วยสิ <laughs> ไอมิสเตอร์ลีแม็กตามไปตรงนี้เลย เอ้า เอ้า สวัสดีเด็กๆทุกคนกันด้วยนะคะ Welcome back to เจ K Airline โอ้ยจอยเป็นไรทำไมใช้งานไม่ได้ อ้าว เอาอีกแล้ว Oh my god ไม่ เนี่ยมันล็อกอีกแล้วว้าวโอ้ยแล้วทำยังไงเนี่ย <laughs> ต้องออกเข้าใหม่อ่ะ Oh my god กลับมากลับมากลับมาโถเอ้ย เอเวล ว้ายตายแล้ว มันแบบว่า มันไม่มีที่ให้ไปเลยอะ ตรงนี้แล้วกันนะ Most Wanted แป๊บ เอ้ยสีชมพูมากับเราอ่ะ ขอบคุณบัตเตอร์ สีชมพูอยู่กับเรา สองสอง Oh my gosh เอาก่อนเลยจับอะไรได้จับก่อนเลย จังหวะนี้ไม่ได้อะไรสักอย่าง <laughs> ไม่มีอะไรให้ได้สักอย่าง ไอ้ชีตอย่าเพิ่งยิง พี่บัตเตอร์ บัตเตอร์ไปไหนวะ เอ้ยบัตเตอร์ช่วยด้วย ยิงกระตุ้งตั้งตุ้งตั้งตั้งเลยอะไม่มีปืนเลย ว้ายตายแล้วมันมองไม่เห็นเรา มันมองไม่เห็นเรา เราก็อย่าไปกลัว มันก็แค่นี้เอง เราทำได้อยู่แล้วนะ เพื่อน โอ้โห เปิดไปทางไหนก็ทะลุปรุโปร่ง อันนี้นี่คือโจ๊กหรือจริง จริงหรือโจ๊กหรือโจ๊กหรือจริง Nice nice butter nice บัตเตอร์อีกคนนึงบัตเตอร์ บัตเตอร์อีกคนนึง บัตเตอร์อยู่ตรงนู้น เฮ้ย ข้างหลังมึงบัตเตอร์ oh my gosh ไอเชี่ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยมึงจับมันทำไมเนี่ยเอาลงไปเออเอาปืนมาดีสักอันหนึ่งโอ้โหบัตเตอร์กูจะตายแล้วเนี่ย อู้ เฮ้ย มาหนึ่งบัตเตอร์กำลังตามไป ไอ้ เฮ้ย จะบ้าเลยจังหวะนี้ขอ reload แป๊บนึง โอ้ยทำไมโดนบอทยิง เฮ้ย มันจะไปแย่งกันไปแล้ว ไม่นะ มาปุ๊บก็ตุยเลย
Sucker motherfuckers.
<laughs>
Hey, chill, bro.
Thank you. <laughs> เราเป็นเด็กเราบัตเตอร์เราเป็นเด็กว่ะ ผมจัดการมาแล้วพี่ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะน้องชาย bro เดี๋ยวเราก็ไปหา bro กันนะคะ เราต้องออกมาให้ได้นะ ตัวตึง ตัวตึงอยู่ในกูแหลกแอ <laughs> ไม่หากลับไปหาสีชมพูดีกว่า โอ้โหไม่ก็จะละมุนวุ่นวายเลยสีชมพูไปไหนเนี่ย ไว้ฉันอยู่กับสีฟ้า เอ้า จริงเหรอ สวัสดีพี่สีฟ้า มี มีปืนไหม ไม่น่ามีว่ะ <laughs> โอเค ไปหาข้างล่างก็ได้วะ ตรงนู้น อุ้ย อย่างหวาดเสียว หวาดเสียวสุดๆ โอ้ my god มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีเลยสักอย่างอ่ะ Oh my god brother ขอปืนสักกระบอกหน่อยดี แหม เราก็เล่นอยู่สะดาดฟ้าเชียร์มันจะมีได้ไงเล่า ไม่มีเลยเหรอพอดี no ไป recon ก็ได้วะ นี่ไง ได้แล้ว โถเอ้ย ชีวิตของฉันนี่ช่างลำบากจังเลย <laughs> เดี๋ยวไป recon เดี๋ยวไป recon ให้ เอามันพี่ชาย เอามัน ขอบคุณ เฮ้ย เฮ้ย มันมีเพื่อน มันมีเพื่อน ไอ้เชี่ย reload ก่อน reload ไปก่อน เอาไอ้ <laughs> อ้ายจะบ้า แม่งปาระเบิดใส่ตัวเอง ได้กว่านี้ไอ้ เออ พี่ชายสุด พี่ชายเยอะมาก ดูอยู่ไหมเนี่ย สีฟ้า โอ้โห มึงก็ไม่มาให้กูเลยเนาะ <laughs> เฮ้ย โทษ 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 ขอโทษ ขอโทษ หลอน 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 แหม มันก็ต้องมีบ้างกันแหละ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันให้ง่าย เออ อะไรพูดอะไรแล้วเนี่ย ใช่ปะนั่นน่ะ อะไรวะ เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย โอ้ ตกกระจายโถ <laughs> เอ้ย ไป recon นะ เฮ้ย บัตเตอร์ บัตเตอร์มันมี มี perk ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่กล้าจับเลย กลัวมี perk แป๊บนึง รอก็ดี ขอบคุณเลย ใครมันยิงนักหนาวะ เออ พี่ขึ้นไปดูดิ ไม่ยิงจังเลยอ่ะ
Oi, te vai oder?
โอ๊ย แป๊บ เออ มันก็แค่บอทตัวหนึ่งเรากลัวอะไร นู่นนะ enemy enemy helicopter อยู่ตรงนู้นนะ บัตเตอร์ เจอก่อ เห็นไหม ไปแล้ว หุย ไอเชี่ยนี่ตกกระจายหมดเลย เฮ้ย ใครยิงวะ แหม มาทีเผลออะ ไอเราก็หาไอตัว sniper อยู่เลย นั่นไง
Enemy on the move.
โอ้ย brother อย่าเพิ่งตายนะ สวย สวยเลย แค่นี้ต้องชำระ
You kept your squad mate alive. Most wanted contract complete. Your squad mate's in the gulag. If they survive,
พี่ว่า พี่ว่ามัน แหม มันไม่ออกมาวะ ไปโหลดเอาเร็ว ไปโหลดเอาเร็ว จังหวะชุลมุนวุ่นวายอย่างนี้ Enemy
Enemy U A V is online.
เอาเราข้างหน้าหรือข้างหลังก่อนดิ อย่ายิง อย่ายิง โอ้มาก็น็อกเฉยเลย อื้อหือ ขอบคุณนะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าหลังเข้าปะวะ
Enemy dropping into the A O.
เออ ไปก่อน <laughs> สีชมพูมันหลุดอะ ไอ้น้อง เฮ้ยเชี่ยตกรถอะ ตกรถตกรถ
Enemy U A V overhead.
เอามันเอามันเออเอามันสวยสวย อย่างนั้นแหละ ไอพี่คนนี้อะไรเนี่ย นั่งนั่งชิวแล้วจังหวะนี้ ชนมันชนมันเออ ข้างหลังเราก็มีนะพี่ เราจะไฟเหรอ ได้ดิได้เลย ผมไม่มี self revive อะ ขับหนีไปก่อนได้ไหมล่ะ เราอือหือเอาตรงนี้เลยเอาอย่างนี้แหละ ไปก่อนไปก่อนหาที่ดีๆหน่อยดิ ตรงนี้ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ชนได้ชนเออจังหวะนี้ชนได้ชน มันอยู่ไหนวะ มันไปแล้วนู่นแล้ว เออโอ้ย ไปช็อปได้ไหมอ่ะ ขอช้อปปิ้งแป๊บ แค่เนี้ย ตังค์หมดแล้วเหรอ เฮ้ยซื้ออะไรเนี่ย เอ้าโอ้โห โอ้โห yes เคร เอ่อ brother ซื้อ self revive ให้หน่อยได้ไหม ซื้อผิดอันเนี่ย บัตเตอร์อยากได้ self revive บัตเตอร์สวยบัตเตอร์สวย โถเอ้ยเวนแม่งโอ้โหกูเหลือจะเชื่อเลยซื้ออะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
New safe zone located.
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะได้ละ พี่ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้อ่ะพี่เศร้าอ่ะพี่เสียใจที่สุดเลย เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จังหวะนี้แหละ เออ โถเอ้ยเอามาทำแปะอะไรเนี่ย โอ้ยพี่ซื้อโหลดเอาโอ้ย ไม่น่าละเงินตั้งหมื่นสามไม่น่ามันหายไปไหนดูเอ้ยพี่ซื้อโหลดเอา จะบ้าเลยจังหวะนี้ อย่าให้มันข่มเราได้พี่บอกแล้ว เพราะว่าถ้ามันข่มเราได้มันจะข่มเรา เราต้องข่มมันก่อน เราต้องข่มมันก่อนเฮ้ย ทำไมมันตุยอย่างนั้นวะ ปกติไหมเนี่ย
Oh, yes.
ทำไมสุ่มได้เนี่ย ทำไมมันหลุดกันบ่อยจังวะนี่เล่นสามคนตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้ว <laughs> จะท้อเลย พี่มี loadout พี่มี loadout พี่เอาไหมล่ะ เออ พี่เอา loadout หรือเปล่า สวย ซื้อ ยู เอ วี ก็ ไป อุ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ เรียบร้อย เสียงใครเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ อันนี้ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย บัตเตอร์เราอยู่ไหนเนี่ย มันไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ อืม เฮ้ย ไอเชี่ยยิงไม่โดนเลย ว้าว สุดยอด สุดยอดที่สุด เฮ้ย snipe sniper
High reward. Keep your eyes open.
นั่นคือ sniper นะ มันว่ามันคม มันก็ไม่ มันก็คมมากๆเลยแหละ sniper นะ อือหือ แม่งเกาะส้ม
Mm.
โอ้ย โอ้ย หาทางออกไม่เจอ ไอ้เชี่ย อื้อหือ กูจะบ้าเลยอีกนิดนึง นิดนึง เข้าก่อน เข้าวงก่อน เข้าวงก่อน เออ เข้าโซนจังหวะเนี้ย เออ นี่ไว้ก่อน นี่ไว้ก่อน
Head to the safe zone.
โอ้ยไอ้ <laughs> โอ้ยเกาะ เออ อุ้ย แม่งเดินมาอย่างกับผี เอออุ้ย แพ้ทางสันคมปืน ครึก บึ้งแล้วเนี่ยเพื่อนไอ้สีสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าคนเดิม เฮ้ยโลกกลม อ๋อมามา โถเอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าว ดีจังมาปุ๊บได้แบบกล่องส้มอย่างเงี้ย มันแบบว่าดูมีอะไร มิสเตอร์ลีใจเย็นนะ
L M G here.
อุ้ย enemy มิสเตอร์ลี
Moving to my mark.
อือหือ เยี่ยม ถ้าจะยิงขนาดนี้แล้วก็ไม่โดนนะเราก็เลิกเล่นไปเลยละกันเลย <laughs> เออ ชอบอ่ะ โอ้ย มันแบบว่ามันดูแบบยิงไม่โดนดี เออ สวยมากมิสเตอร์ลี เยี่ยมลูก แน่ ดี อุ้ย ไหวไหมเนี่ย มิสเตอร์ลีตรงนี้ ตรงนี้
Hostile marked.
อืม มัน มันหมอบ มันหมอบ มันหมอบไปแล้ว ไอ้งูอุ้ยเชี่ยนี่น่ากลัวชิบหายเลยดูดิ ดู skin มันดิ skin มันน่ากลัวมากอะแก เอาดีๆ skin อะไรวะเนี่ย เฮ้ย น่ากลัว Predator ภูมิใจนำเสนอ มังกือแมน <laughs> เอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่โคตรน่ากลัวจัด Changing Max เดี๋ยวเราไป contact กันนะ นู่นตรงนู้นมิสเตอรี
Moving here.
ตอนนี้เราฟาร์มตรงแถวๆนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เราจะได้ไม่ดูวุ่นวาย เก็บทุกเม็ด เอ้ย เก็บทุกเม็ดอะไร เยี่ยม อุ้ย stamina เรา stim shot เราไป อุ้ย
Enemies are dropping into the area.
เอาเลยมิสเตอรี นู่นนู่นมิสเตอรี
Hostiles moving.
มิสเตอรีตรงนี้ เอาดิ เออ เอาไอ้เชี่ยแม่งยิงข้างแม่งยิงตัวบนแม่งยิงตัวบน เอาเลย เอาเลย ไม่เอาด้วย เอา อ๋อ มันน็อกไปแล้ว <laughs> เขาน็อกไปแล้ว โถเอ้ย เยี่ยม เยี่ยมมาก มิสเตอรี มิสเตอรี เดี๋ยวเราไป ไปไอ้นี่ก่อนได้ป่ะ เราไป shop ตรงนี้ก่อนได้ไหม cancel อะไรวะ เรามาตรงนี้ก่อนได้ป่ะ เนี่ย ไป ไปนู่นก็ได้ เดี๋ยวไปนู่นก็ได้ เดี๋ยวไปนู่นก็ได้ ตามอยู่ ตามอยู่ <laughs> หลอนนะเนี่ยคนเนี้ย
Squad mates are in the safe zone.
เอ้ย บายใครอะ เอ้าอยู่ดีก็ปาระเบิด มันยังไงมันยังไง พูดมาสิเฮ้ยใคร มิตาลีตรงนู้น โอ้ยเอเวนนี่เฮ้ย ตกใจ <laughs> บราเตอร์กูเป็นไรเนี่ย บราเตอร์ดูแบบบราเตอร์ดูไม่มั่นคงนะบราเตอร์ดูโลกโลกนะบราเตอร์ <laughs> โถ่เอ้ยชอบว่ะชอบไอหมอนี่จังเลย สรุปพี่ชายสีฟ้าของเรานี่หลุดไปแล้วใช่ไหม หรือออก หรือยังไงไม่อยากเจอกันแล้วว่างั้นเถอะโถเอ้ยเสียใจเลย อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย โอ้โหย ไอฉันก็หาไม่เจอซะด้วยสิ <laughs> ไอมิตาลีแม็กตามไปถึงที่เลย
Hold down the point until it's secure.
เอ้า เอ้า เอ้าหมดแล้ว อะไรบาเตอร์มันนั่งด้มๆมองๆอะไรของของบาเตอร์วะไปนู่นไปนู่นบาเตอร์
Moving to my mark.
ไม่ใช่หมายถึงมาตรงนี้นี่
Buy station marked.
Buy station mark ไป เอ้าแล้วทำไม contract มันหมดอ่ะมันหมดเวลาเหรอ จริงปะเนี่ย บ้า อุ้ย พี่ชายว่ายังไง อุ้ย พี่ชายไหวก็พี่ชายตรงนี้
Enemy movement. Moving here.
เออ เยี่ยมเยี่ยม
Enemy dropping into the A O.
มัน drop อยู่ตรงไหนวะ มัน drop แบบหลอกๆมันไม่เจอไม่มีไม่มีแหมหลอกกันโถเอ้ย <laughs> ขำว่ะบาเตอร์ ขำบาเตอร์ว่ะเป็นอะไรที่แบบว่านั่งมองหน้ากันเอ๊ะเอ๊ะ contract ไปไหนเอ้า มาถึงแล้วหายไปเลยอย่างเงี้ย บาเตอร์มีตังค์ปะเนี่ยมีซื้อเลย โอ้ยแต่ฉันเนี่ยไม่มีไม่มี armor plate อะ ไม่มีเกราะ บาเตอร์ข้างหลัง หลังเข้าพี่ชัย เออ
Changing max.
นี่นี่ นี่ล่ะนี่ล่ะเอาให้แบบว่า จุใจ ดุดันไม่เกรงใจใครเอาเลยเอาเลย ทำได้ ทำได้อยู่แล้ว โหแล้วมันขึ้นไปได้ยังไงวะตั้งสูงขนาดนั้นอะ หาทางขึ้นไม่เจอ <laughs> เอ้ยหาทางขึ้นไม่เจอ ตรงนี้หรือเปล่าบัตเตอร์มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ปะเอาตรงไหนวะ ทางขึ้นคือที่ใด ใครรู้ มันไป shop แล้ว มันไป shop แล้ว
Enemy soldier incoming.
Hostiles moving.
เรียบร้อย ใช่ไหมเนี่ย คนเดียวกันปะบาเตอร์ยังหาทางขึ้นไม่เจอหรอหรือยังไง เอ้ยขึ้นเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
Took a round.
ตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ โอ้ย
Reloading.
เหนื่อยจะบ้าเลย ไปโหลดเอากันนู่น
We have a loadout drop here.
ไป stadium ก็
Requesting recon above.
ยังไงยังไงอยู่นะ บัตเตอร์เอาดิ ข้างหลังอะ ข้างหลังอะ เฮ้ย ไอเชี่ยข้างหลังอะ ว้าย
Moving to my disrig. Hostiles on the move. X-ray down.
มียิงเกือบตาย
Max.
อะไรเนี่ย
Your squad's in the safe zone.
บอกฉันทีว่านี่คือบอทนะ
Move it.
น่ากลัวว่ะ ไอหมอนี่ทำไมมันยิงแรงจังอ่ะ โอ้ย ไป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  หอคอยก็น่าจะโอเคอยู่ โอเค ขึ้นก็ได้ ตรงนี้แหละเรา แต่แบบว่า เอ้ย มึงเอาสักที่ดิ มึงเอาเรื่องแล้วตรงนู้น กูงงไปหมดแล้วเนี่ย มันมาหลายทางนะ มันมีหลายคนนะ บัตเตอร์ตรงนี้
Enemy on the enemy snap. A T V marked.
อุ้ยทั้งทีมเลย ยกทีมเลย เอาให้หมด เอาให้ตุยกันไปข้างหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะที่มันแบบปิ้วมาใส่เราเมื่อกี้
New mag.
มานี่ เดี๋ยวไปช่วย ไอ้เชี่ย โอ้โห ตัน มันตัน นี่ไม่ใช่ทางออก
Squad mates in the gulag. They'll fight
เว้ยมาก เว้ยมาก จังหวะนี้คือเว้ยมาก น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง
Incoming!
น็อกหนึ่ง จัดการให้แล้วหนึ่ง โอเคปะ
Squad mate has been cleared for re- dropping into the area. Watch the skies.
มัน snipe เรา มัน snipe เรา กูไม่เล่นหรอกตรงนั้นน่ะ อยู่ไปกูก็ตายสิ
Squad mate redeploying to the A O.
มัน snipe เรา มัน snipe เรา เราเดินเข้าเป้ามาเนี่ยคือเราตายลุย แป๊บนึงพี่ชัย มัน snipe เราอยู่อ่ะ
Got one.
มีอีกนะ มีอีกนะ
Fresh mag.
ไอตัวนั้นเราไม่เล่นกับมันนะ มันเป็น มันเป็น sniper
Taking effective fire.
มันเป็น sniper เราไม่เล่นกับมัน คนไหน snipe นี่คือปล่อยผ่าน
Max.
มันอยู่ตรงนั้นนะ
Stun grenade here.
ไม่ใช่ stun grenade กูหมายถึงอันนี้
Custom weapon.
โอ้ย เอเชียเอ้ย
Enemy soldier incoming. Gas is moving in. New safe zone located.
Enemy mark moving here.
อ้ายโดนลม ไม่น่าเลย ไม่น่าเดินเข้ามาในดงเลยโหเอ้ย อยากจะรุ่ยเลย ดูมันอยู่ทุกที่เลยว่ะ ว้าว เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไปเจอฉันแน่
Success means redeployment. Failure means elimination.
มาเชิงดีเลยอ่ะ น่าจะถอยนะคะ เอ้า สีเขียวก็ตุยแล้วเนี่ย แย่แล้ว ไปซื้อสีเขียวกันแล้วกัน ไม่บราเตอร์เนี่ย เดี๋ยวไปซื้อไมบราเตอร์ก่อน โอ้ยไม่มีตังค์ไอ้เชี่ย no ไม่นะ มีอยู่พันเก้า จริงจังปะเนี่ย ล้อเล่นนะทำไปเล่นไป มันไม่ใช่หรอกอย่างเงี้ย brother มีเงินไหม ของเงินหน่อย เนี่ย
Buy station marked.
ไม่น่าจะมี
Enemy dropping into the A O.
drop มาเลย drop ไป
Reloading.
drop ได้ drop ไป มันมาแล้วเหรอทำไมเร็วจัง มาแล้วมาแล้ว มันเล่นว่ะไอ้ไก่นี่
That's it. X-ray down.
แม่ง บาเตอร์นี้มันเนี่ย ไปซื้อเพื่อนเร็ว
I need mid-cal rounds.
อุ้ย อุ้ย อยู่ข้างหน้านี่ว่ะ ไม่เห็นว่ะ <laughs> มันจะเอาเราให้ได้เลยอ่ะ โอ้โห บัตเตอร์สู้ๆนะ วิ่ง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  เอ้ย หมายถึงว่า ว้าว สวยเลย บัตเตอร์ run นะ
Loading new mag.
บัตเตอร์ run เลยนะ run เลยอะแบบไม่ต้องกลับไปแล้วอะ บัตเตอร์มันสู้ไม่ได้ เออ <laughs> โถ่เอ้ย นี่เราก็ตาถั่วซะด้วยสิ เออ เก็บสปริงไม้มา อุ๊ยอุ๊ยมันตามมาโคตรไวอะ เย้โอเคนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้แล้วกันนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวันชงของเราจริงๆเลยอะเฮ้ย กระจึกกระจึกกระจึกไม่ได้ โอ้โห เล่นอะไรเนี่ย โอเคทุกคนเลย บ๊ายบายนะ โอ้ยพี่ชอบไอ้มิสเตอร์ลีจัง อยากได้มิสเตอร์ลีเป็นแฟน เอ้ยไม่ใช่ เป็นเพื่อน พูดผิด เป็นแฟนอะไร <laughs> เป็นแฟนเลยว่ะ จะ add มิสเตอร์ลีเป็นเพื่อนไว้นะคะ เพราะว่ามิสเตอร์ลีเล่นน่ารักจัดเลย ชอบชอบ